กันไว้ งูแน่นอนแหละ
ครับ ตอนนี้เราก็จะไป <coughs> พิชิตวิวภูสวรรค์แล้วนะครับ
นี่เลื่อนไม่ได้ ถ้าปูแม่งเลื่อนพอเลื่อนแม่งน้ำค้างลงหลัง
เอาไหนเข้าน้ำก่อนเหรอ ไป
ไปรอเยี่ยว
ยินดีต้อนรับครับ ในกล้องก็จะดูมืดๆหน่อยนะครับ นี่ถึงครึ่งยังเนี่ย
ไม่นานแล้วมันเหนื่อย
นี่กูวิ่งออกกำลังกายเพื่ออะไร มาเจอแบบนี้เพื่ออะไร
ยังไม่ถึง100 เมตร
การวิ่งไม่ได้ช่วยผมเขา
ไป
ไปมาต่อเร็ว
คนนำไม่เอาแล้วเหรอ
เขาก็ดูหลานด้วย
คนนำจะไปแล้ว
กูด้วย
ไปขึ้นมาก่อนว้าย
ได้100 เมตรแล้ว ได้100 เมตรแล้ว
นี่ขึ้นมา นี่100 เมตรได้มั้งเนี่ย
นี่นะ
เป็นไงลูก พูดไม่ออก <laughs> นั่งก่อน
นี่จุดกางเต็นท์
เห็นละ นี่ดูขอบฟ้านะฮะสวย ไปขึ้นมาสักหน่อยด้วย นี่ประมาณกี่เมตรเนี่ย
ดูแต่จุดนู่นที่คุณน้อง
นั่นคือจุดแค่นั้นเหรอ
ไม่มันไป
มีต่ออีก ข้างบนฮะ
ไม่ได้อยู่นะ
โอเค
โอ้โหไฟที่ขึ้นอย่างสูงเลย
มีพระอาทิตย์นะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เป็นไงบ้าง ยกมือนี่คือยอม
ยอมนะครับ ยอมยังพ่อตัง ไม่ยอมเดี๋ยวพักก่อนใช่ไหม
สู้สู้สู้
ไปก่อน
ฮะ
แต่ลมแรงกว่าข้างล่าง นี่ถ้าลม
แต่ทำไมไม่รู้สึกว่าเย็นเลย
มันแบบมันไม่แบบหนาวเหมือนข้างล่างเนาะข้างล่างไม่มีลม
ไม่ตอนนี้ตัวร้อน
อ๋อ
เหงื่อแตก
ไปลุก
โอเคให้ตัวเล็กพักก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยตามพี่ๆขึ้นไป
นั่นไง
โอเคพักก่อน
โห เราเห็นทางที่เขาบอกว่า มันไอ้นั่นได้เลยอะไอ้
ตรงไหน
ที่แบบชำรุดอะที่ป้ายชำรุดตอนที่เราขึ้นมา
เห็นอยู่แต่กล้องไม่น่าจะเห็นนะฮะ
โอ้ทางก็ไกลอยู่
โอเค ไปเดี๋ยวเราต้องไปต่อ ครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ วันนี้ถ้าให้ผมพูดก็จะได้ยินแต่เสียงหอบ
ไม่เห็นหน้าพี่ออนเลย ไอ้หัน
ไหวไหม ฮะ
โอ้เต้นเกือบร้อยแล้วยิ่งกว่าออกกำลังกาย
พี่เช็คกันเท่าไหร่ โอ้ย150เลยเหรอวะ คุณพระ ครับไป
คือ เสื้อตัวนี้กลายเป็นร้อน ร้อนเกินไปแล้ว เราให้มาถ่ายรูปให้แล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวแคปจอ
อะไร
แคปมา
นี่ไง
โหขึ้นไปต่อให้ไม่หมด
เนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
หนาว
ทริปแรก
ทริปแรกเล่น
ในชีวิตเป็นไง
สุดยอดมากโคตรหนาวเลย ไป
ไม่เคยเที่ยวภูเลยเหรอ
เรา ไม่เคยเลย ไป
นี่ถ้าคนไม่เคยเขาจะเตรียมตัวไว้พร้อมดูชุดเลย กางเกงยีนเสื้อยีน ไปต่อ
เมื่อกี้ระวังนะ
ฮึบ ฮึบโอ้ยถูกปีนลูกปีดีนะ โอ้
ยังไม่สุดใช่ไหม
สุดยัง
ยังเลยพี่
ใช่ไหม โอ้ขึ้นข้างบนยอดนู่น
ยอดใช่
ตังล้อไม่เอาตัง นี่ครับ
เนี่ยไอ้ตรงมาถึงเนี่ยไม่เท่าไหร่เว้ย
ดูความเหนื่อย
พอไปอยู่ตรงนู้นแบบขาสั่นเลย อันนั้นเป็นดินระนาบด้วย
เหรอ
ใช่ ตังหลบพี่เขาหน่อยนะ
ตาม
ระวังนะ ระวังไหน
บอลเวลไม่ขึ้นแล้วมั้งเนี่ย หืม
อยู่นี่นะ
ยังไม่ขึ้นมา
จีดเลยกลับบ้านเลยกลับแรงแล้วมั้ง
มันขึ้นมาอยู่ ชอบเซลฟี่ต้องเอามันมา โหนี่เท่ากับเราเท่ากับเขาลูกนั้นนะ ยืนตรงเนี้ย
ทำไมขึ้นรู้สึกร้อนร้อนนะ ก็ลงไปอาบน้ำดีกว่า
โอ้โห
เฮ้ยทำไมเสียงเป็นงั้นล่ะ
ลงไปปั๊มใช่ไหมลงไปถึงปั๊มนู่นใช่ไหม
ฮะ ลงไปปั๊มอาบน้ำดีกว่า
บอล ไม่ไหว
ไปครับไปต่อ นี่จุดขึ้นตรงนี้น่าจะยากสุด เพราะว่า มันเป็นดินอ่ะ
เนี่ยที่บอกว่าขาสั่นอะตรงนี้แหละ
เป็นหิน เป็นดินดินกับหินผสมกันอ่ะมันน่าจะลื่นอยู่
ลองให้เหยียบ
ตังครับ ตังรอพี่เบียร์
เนี่ยที่บอกว่าขาสั่น
อย่านำหน้าเยอะ
เพราะตรงนู้นเป็นดินด้วย
โอ้ยตรงนี้ยังพักเนี่ย
ไป ขึ้นต่อขึ้นต่อ
ขึ้นไปเนี่ยเรา ลองหันกลับมาดูนะพี่แบบมันไม่ถึงเลยอะ ยาวเลย
ไปเจอแสง ลูกไปลูกเดินทางนี้สิฟัง ลื่นครับ มันก็จะเป็นทาง มีปูนเป็นขั้นบันไดให้ ก็เดินได้ง่ายหน่อยนะ
ขากลับกระโดดร่มพี่ลงเลย
ฮะ
ขากลับกระโดดร่ม วนลงนู่นลงที่พัก
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรเหนื่อย พูดอย่างเดียวว่าเหนื่อย โอ้ย อีกนิดนึงก็ใกล้แล้วมั้งนะ โอ้ เฮ้ยลูก หน้าหมุยๆแล้วอ่ะ
300 เมตร
ฮะ
300 เมตรนะครับเนี่ย300 เมตร ไม่รู้ว่าจากเส้นตรงหรือเส้นอะไร
เออ
<laughs> ก็ลองมาเดินฮะ
เออ นี่ทาง
จากที่หนาวๆครับตอนนี้ ร้อนแล้วฮะ
ยังเห็นเส้นขอบฟ้าอยู่ นี่กี่โมงอะ 7:08
เกียงให้เราไหมอีนี่
ไปต่อ พอตั้ง โอ้โหโตด นั่งกับพื้นอย่างเนี้ย เอาเขาลงก่อนลงยากก่อน เฮ้ย มันดึงเกงอ่ะ พอหวาสิ ป๋าขึ้นก่อนแล้ว เดี๋ยวก่อน ค่อยหลบเอา เดี๋ยวขึ้นไปลูก
ไปกันทั้งสามคนเนี่ย เฮ้ยเป็นบันไดแล้วเว้ย สุดยอด ขอขอบคุณคนที่ค้นพบ
อุ้ย อ๋ออันนี้เป็นดิน นะครับ ทางขึ้นไปเร็ว เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายรูปนี้ขึ้นมาก่อน นี่นึงลูกพี่ก็ถ่ายรูป ไปก่อนไปก่อน โอเคเนี่ยพักนี้ก่อน พักก่อนสิลูก โอ้ จมูกให้หน่อย
ร้อน พี่ดีจะเป่าให้หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ถอดเสื้อผ้าแล้วเหรอ ทำไมอ่ะ
เริ่มร้อนแล้ว
ร้อนแล้วเหรอ ข้างล่างยังหนาวอยู่เลย
คือถอดเสื้อแล้วเหรอ
เหงื่อแตกแล้ว
ฮะ
เหงื่อแตกแล้ว
โอ้โห สว่างจ้าเหลือเกินพระอาทิตย์ ไปนิดเดียวจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไม่ได้อาบหรอก น้ำกับอากาศตัวยังต่าง
โอ้ ครับตามพิชิตเลย ถึงแล้ว เอาตรงนี้ก่อนได้ลูกถ่ายรูปอยู่
ได้สักรูปแบบถ่ายมาขนาดนี้
เฮ้ย ขึ้นแล้วก็ หายเหนื่อยครับ
เดี๋ยวก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอเคครับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย